ไป ไปเร็วๆไปเร็วๆพ่อไปแล้วเร็วๆเร็วๆไปทำไมน่ะไปทำไมน่ะ แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะแม่ไปหนู อ่าน หมายที่หมายทาง ลูกชายน้อยนี่ ได้เวลากลับแล้ว นี่ไปแล้วไม่รอใครเลยนี่ วิ่ง เยอะๆเยอะๆ ไปละเดินคู่กับพ่อๆละ วันนี้แสงแดด
โอ้ยตื้นเนาะตรงนี้เนาะไม่น่าเขาถึงมาเอากันได้
จ้า อืม ไม่ได้เดินเลาะลงไปแล้วนะว่ามันมีคันเบ็ดไหม เดินเลาะลงไปดูข้างล่างแถวข้างล่าง
ต้องตัดกิ่งไม้แล้วโยนลงโยนลงให้มันทั่ว
อืม
ปลาช่อน
อืม
มันพุ่งนิ่งอยู่นั่นเห็นไหมนั่นน่ะ ไปแล้วเห็นไหม
อืมอืมเห็นละเห็นละโอ้ตัวใหญ่นะตัวเท่าแขนพ่อพ่อนะ
เออ ไม่ใช่ตัวเดียวนะใหญ่กว่านี้ก็มี
เออ มี
ได้ยินเสียงเมื่อวานเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลย
หำเฮง กินอะไรน่ะ เดี๋ยวแม่อืมไปทำไมนี่ มาเร็วๆมาเร็วๆ พ่อปิดปั๊มแล้วเหรอ
ปิดแล้ว ไม่ปิดไม่ได้น้ำแห้งแล้ว
อืม ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
อืม
อืม ไอ้มูมันนึกว่าไอ้มูไม่อยู่ มีอีกไหมเม็ดบุกอะ เจอไหมเม็ดบุกเจอไหม เออไม่ได้เอากระถางน้ำมาเนาะ เห็นแล้วก็เก็บใส่ ใน กระคุไว้ อ๋อ
เก็บใส่ถังไว้ก็ได้เดี๋ยวจะเอาไปปลูกฝั่งนู้น เก็บกองกองไว้ก็ได้ไม่สอด กองกองไว้แล้วค่อยมาเก็บเอาอีกทีนึง ไปเห็นแล้วเก็บ เออใส่ไว้ในหลุมก็ได้แต่ว่า มันมีหัวมันอยู่แล้วตรงนี้น่ะ ไม่ต้องไปปลูกที่อื่นถึงจะดี
ขยายออกไปเรื่อยๆนะ
เยอะอยู่ด้วยเนี่ย เยอะอยู่ด้วยเนี่ยเออเออ
ให้มูเอากระถางมาให้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเก็บสองเที่ยวสามเที่ยว หมู หมู เอากระแป่งมาหนึ่งใบ หมู ไปละน้องเฮงเฮงอ่ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ